Oh, you can let go. I know it's crazy. You gotta know. You gotta know.
ครับสวัสดีครับมาอยู่กับการกับทีม
สวัสดีครับสวัสดีเหมือนกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้ยินดีต้อนรับสู่
ครับ
Steve Family อย่างเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมไอเพนกวินโบ๊ทคุงนะครับอยู่เคนเคซี่
ตอนนี้อยู่ใน map หมอคุณครับกำลังฟิวชั่นกันอยู่
แล้วก็อยู่กับ ครับผมอันนี้เรากำลังฟิวชั่นกันครับโอ้โหฟิวชั่นนะครับผมเราก็อยู่กับน้อง
ฟิวชั่น
Kra Prow นะครับผมแล้วก็น้องหญิงนะครับนัก cast Game นั่น
เล่นเกมเล่นเฮียอะไรกันเนี่ยโอ
แล้วมั้นแยกล่างแยกล่าง
แยกล่างก่อน อื้อหือ
ฟิว
สวย
มา
เล่นอะไรกันวะ
ไง
มาเรามาดูกันนะครับว่า part ที่สองที่แล้วเราเคลียร์
อีอีอี
เราเคลียร์ map dropper ไปก็คือสีน้ำขนแกะสีน้ำเงินนะครับ
สีน้ำเงินนะเราก็ได้สาม
กับสีเหลืองเคลียร์แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อันแล้ว สามอันแล้ว
ตอนนี้ part ที่สามเล่นอะไรกันดีมา
โอเคครับ
สีเขียว
ให้ให้หญิงเลือกให้หญิงเลือกสีเขียวไม่เอา เล่นไปเอ้ยเอ้ยแก้แค้นสีเขียวแก้แค้น
เขียว
ผมว่า
สีเขียว
ผมว่า
แก้แค้นสีเขียว
อ้าว
อ่ามา
สีเขียวมาอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหยียบไว้
เอออะไรอ่ะ
เหยียบไว้
อันนี้อะไรอ่ะ
ไปอ่านเลย ไปอ่าน
โอ้
อาจจะ
เออหมด
ตาย
โอ้
เวลา หมดเวลาครับ
ผมพาทุกคนตายใช่ไหม
ไปอ่าน
อ่าอันนี้ไม่เป็นแบบตอบคำถามครับซึ่งพี่จะไม่เล่นครับ
ไม่เอาอะ ไม่อยากตอบเออ
ช่วยกันคิดช่วยกันคิด
เออ
เออหมดเวลาอีกแล้ว
ไม่อยากตอบ
ตายกันเป็นแถบๆเลย
return
โน
เออ
โอ้ยกูตอบมั่ว
return
อยู่ไหนวะผม return
เฮ้ยเอาผ่าน
พี่ตอบถูกครับ
มั่ว มั่วคนละช่องแน่นผ่านด้วยมั่วคนละช่องไม่อ่านแล้วมั่วคนละช่องเอาผ่านอีก
โอ้โห
ผ่านอีกมั่วคนละช่องเอาผ่านอีก
เฮ้ยเขาถามว่าใคร
โอ้โหผ่าน
หยุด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 ทุกคนหยุดครับเขาถามว่าใครสร้าง Minecraft ครับเดี๋ยวนึงครับหยุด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 เดี๋ยวพี่ตอบเองครับ อ้าวมันให้ตอบมาหมดเลยครับ
อ๋อ
เอาห้ามตอบผิดเลยสินะ โอเค
แป๊บนึงครับคุณต้องการไปต่อ
เมื่อกี้เลือกอะไรบ้าง
คน
หรือเปล่าให้ตอบว่าใช่ครับโอเคครับก็ตอบว่าใช่ครับ
ไป เออเอ้ยเอา
อ๋อ
โอเคครับ
มั่วมั่ว
เฮ้ย
อ่าตอนนี้คุณกำลังเล่น game mode อะไรอยู่ครับอ่า game mode เกมชื่อ Minecraft เดี๋ยววะคุณเล่นเกม
เออ
Minecraft อ่าโอเคคำถามต่อไปครับเขาบอกว่า
อ่า
โอเคเรามาเริ่มจริงจังกันดีกว่านะ
ครับ
คุณรู้ไหมว่า
อืม
Minecraft เนี่ยเริ่มสร้างแต่เมื่อไหร่
สองพันสิบเอ็ด
สอนเก้า
เฮ้ยไม่ใช่บอส
เอาสองพันอ้าวสองพันสิบเอ็ดบ้านมึง
มองแม่ ตายหมด
ไม่ต้องสอนเก้าไม่ใช่หรอครับ
ใครใครใครเลือกอะไรเย็ด
เฮียเลย
ไปครับ
เกรียนมาก
มีคนถ้ามีคนตอบสตาร์คราฟคุณจะไปฆ่ามึง
ไม่ครับโอเค
<laughs> นี่สองพันเก้า
สองพันเก้าครับสองพันเก้าครับ
วันเก้าเออ
บอกแล้วผมไม่ได้เล่นยังรู้
อ่าโอเคครับเขาบอกว่า
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
เลย
อ้าวนี่มันง่ายนะโอเคแล้วใครล่ะเป็นคนสร้าง
หยุด
Minecraft อ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ผมโอ้โห
โอ้โห
เฮ้
ผมรู้
ใครเลือกวะ
ย
ใครเป็นคนเหยียบเมื่อกี้สารภาพมาดูดิ
ใครเข้าแอะ เฮ้ย
อย่าให้ดูในคลิปนะอย่าให้
ใครเข้าวะ
เย็ดเอา
โอเคเอาใหม่ครับ
กูรู้นะ
yes ครับ
เย็ด ไม่ครับ
Minecraft ครับ
ไหนครับ เข้า
อืมไปฮะ
ไปครับ
สองพันเก้า
สองพัน
เก้าครับ
วันเก้า
เก้า
หยุดครับอันนี้พี่ตอบเองครับ
เออพี่ตอบเองวะ
รู้ครับพี่รู้มันชื่อมาร์คซักเกอร์เบิร์กครับ
มาสกเบิร์ด
ทุย
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
โมจังครับโมจังครับ
ใช่เหรอครับ
เออโมจัง
ตัง เฮ้ยหมดตัง
หมด
<laughs>
โอ
เป็นไงบอล
ผมรู้
้
จังเป็นไง
เลย ผมรู้เลยครับเมื่อกี้โมอะไร
ไม่ใช่โมจังโมจังไม่ โมจังคือคนดูแลต่อไปเนี่ย
หยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับแป๊บนึงครับ
ผมว่าเมื่อกี้โมจังไร
โมยก่อน
<laughs> โอ้ย
หยุดก่อนครับคืออ่าตอนนี้นะครับ map ที่เราจะเล่นต่อไปนี้ก็คือจะเป็น
โม
map boss fight นะครับหรือว่าสู้บอสนั่นเองนะครับ
อ่า
เฮ้ยสีดำบอลไป
เฮ้ยพี่สีเขียวไม่เคลียร์เลยสีเขียววันนี้
นะครับผม ไอ้แม่ครับเมื่อกี้ไม่เล่นครับพี่ไม่เล่นครับ
ไม่เขียวแล้ว เข้าเลย
ไม่เล่นแล้ว
อุ้ยสวยมากอุ้ยสวยมาก
อ้าวกำผมหลุดอีกแยะต้อง
โอ้ my god
เกนเกนเกนซี่พี่เมื่อกี้พี่ทำ
เข้าใหม่
จ้ะ
ตังตกสิบบาทลงมาเก็บให้หน่อยดิ
เฮ้ย
<laughs>
อัพ
เก็บเองเหอะ
อัพอัพแล้ว มาไหนเนี่ยเอ้าเฮ้ยเลือกชุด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 
เอ้ยผมเข้าไม่ได้อีกแล้วครับ
อัพ อัพ อัพอัพ
อ๋อ gear up gear up มา
อัพ
gear up
อัพ อัพ
เฮ้ยผมผมเข้าเซิร์ฟไม่ได้อีกแล้วครับทำไงดีอ่ะได้ละ
เออ อัพ อัพเข้าอะไรของเขา อัพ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 โหทั้งชุดเลยเป้อัพแล้วตอนนี้
นี่ gear up ครับคือ
กี่ อัพแล้ว
เอืม
การใส่อุปกรณ์ครับมาครับดาบ
ธนู
เข้าไม่ได้จริงนะครับ
ดาบนะ ดาบมา
ทำไมอ่ะ
เข้ามา
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะเหมือนชื่อกะเพรายังอยู่ในเซิร์ฟอยู่อ่ะ
ลองลองกดเข้าใหม่อยู่ครับใจจริง
ต้องรอสักพักนั่นแหละ
ใช่ พี่เป้เตะเตะน้องหน่อย
โอ้
เฮ้ยปั๊มเวล
ได้เวลร้อยยี่สิบ
โอ้โห
หลบหลบบอสหลบหน่อยขอมั่ง
ทำไมผมไม่ได้กางเกง
โอเค เอาแล้วอะไรกันนี่นี่ทุกคนอยู่ไหนกันนะครับ
กำลัง enchant
อ๋อโอเค
gear up อยู่
กำลังเอาของใส่ตัวอยู่
อยู่ไหนอะ เอากำ
เป็นชั้นระดับเป็นชั้น
เออตกแมป
มานี่ sharpness เว้ย
พี่เป้ครับปั๊มกันดีกว่า
ครับผม
เอาให้ได้ดีที่สุด
นะครับไม่ต้องปั๊มมากก็ได้ครับเราไม่ต้องโหดมากหรอกครับ
ทางนั้นเหรอครับ ปานลงไปด้วยกัน
ไม่รู้อะ
อ้าว gear up ไงกด
กึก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 
ชิป
เปิด
กึก
อ้าวแปลว่ามาถูกูนะคะ
ประต เปิดมาดูว้าว
โอเคเอาของกันครับ
ไอ้เป้พี่เป้วิวปั๊มไม่ได้แล้ว
ว้า ว
วิวปั๊มไม่ได้แล้วพี่ได้ที
มัน
ไม่ต้อง
เดียว
ทำยังไงเหรอไอตีดงตีดาบหรืออะไรเนี่ย
ปั๊มครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องปั๊มเวลครับก็แค่ enchant ชุดครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ครับ
อ๋อ enchant ก่อนละกัน
เป้ มันมันมันพี่เป้มันอัพเวลได้แค่รอบเดียวครับ
โอเค
จิบหายแล้วไงได้แค่นี้เหรอ
ใช่ได้แค่ร้อยยี่สิบโอ้ยเฮีย
แค่นี้พอแล้ว
แล้วก็กดปุ่มนี้ใช่ป่ะคะ
ชวิง
มีใครเล่น สายธนูบ้างอ่ะ
ผมผม
ผมอยากเล่นผมขอเล่นสายธนู
อ่า introduction ครับผมโอเค
ผมชอบเล่นธนูชอบเล่นธนู
เล่นสองอย่างได้ไหม
เออสองอย่างเลยดีกว่าครับกันพลาดทุกคน โอ้โห enchant สามสิบเอ้ยผม
อ้าวซวยแล้ว
enchant ไม่ได้เลยอ่ะ
มัน enchant ได้ไม่เท่าไหร่กู
มันได้มัน
enchant ดาบไปหมดแล้ว
มันได้ร้อยยี่ มันได้ร้อยยี่สิบพี่
ผมผม enchant ไม่ได้เลยอะครับ
เหมือนกันเลย วิ่งวับไปเนี่ยวิ่งวับไปเนี่ย
มีดาบสามอันอะ
ทำยังไงเฮ้ยเฮ้ยผมทำยังไงดีอะผมไม่มีของ
โอ้โห
enchant นะครับ
อ่ะก็ไปเอาเวลไง
เฮ้ยพี่พี่อยากพี่อยากได้ธนู
เออตรงไหนเหรอ
enchant สักอันหนึ่งอะ
นี่ไง กะเพราเนี่ยเวลตรงนี้กะเพราอย่างนี้
ไม่ได้เหมือนกันว่ะพี่ทำไม่ได้
นี่เวลอย่างนี้เหยียบนั่นแหละยกขึ้นไหม
มันเต็มละ
ไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ได้แล้วว่าโอ้ยอยากได้ธนูอ่ะ
เฮ้ย
ทิ้งดาบได้ไหม
พี่หมา รับแฟนผมพังหมดแล้ว
อ้าว
บอส
โอ
ผมไม่ได้เวลนะ
คุงครับเคลียร์กับหมาตัวเองก่อนนะครับ
้ตั้งแต่ part สองแล้ว
Introduction แปลว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่าวิธีเล่นครับ
ทำไม เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเรามาฝึกยิงธนูก่อนครับเอาเอาหัวบอสคุงเป็นปกเป็นเป้าครับ
เฮ้ย ผม เฮ้ยผมไม่ได้เวลเลยอ่ะ
เดี๋ยวมีอดไปกะเพรา
น้องก็พามานี่หน่อยครับ
ครับผม
เข้าไปไหนอะเฮ้ยใครกดปุ่มอะไรเฮ้ย
อุ้ย
อ้าว
โอ้เสียง
เอาสวยแล้วใครกดอะไรวะ
ผมยังไม่ได้ enchant ของเลย
เอาแล้วมีเสียงด้วย
ใครกดวะใครกด
ไม่รู้ไม่ได้
ก็โบ๊ทนั่นแหละ
วะ
<laughs> ผมยังไม่ได้ enchant อะไรเลย
เราจะออก
เฮ้ย
อ๋อขึ้น
ไปยังไง
อะไรอ่ะ
ทางนี้ขึ้นทางนี้
วะแก
นี่เลย
เราจะออกไปยังไงวะแกออกนู่นเหรอ
ไม่รู้อะครับ
ทางไหนอะ
นี่ไงมาแล้ว
ออกทางนี้ปะ
ไปไปไปสู้ละไม่สนละมา
อ้าวผมก็ไม่สนใจใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
ก็ได้
แล้วจะเข้าไปยัง
ของ
ขึ้น
ไงวะพี่
งี้
ยังไงจะขึ้นจะขึ้นไปยังไงอะปุ่มไหนอะ
ของงี้ผมต้อง movement ไปเองครับมาเดี๋ยวเคลียร์เอง
ทางไหนเอ่ย
เฮ้ยจะเข้าไปในนั้นยังไง
นี่ไง enter enter ทางนี้ทางนี้เข้ามาเลย
ไป
เดี๋ยวพี่ไปก่อน let's go
เพื่อ
โอ้โห
สู้ว้า
โอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยมันบินได้อะครับ
ยิงแรงมากเลย โดดฟันมันโดดเอาธนูยิงมันก่อนเอาธนูยิงมันก่อนพอเลือดเหลือน้อยๆมันจะเรามันจะลงมา
เรื่องธนูผมแม่นพี่
มามาโอเคทุกคนครับ
เรื่องธนูผมแม่น
เฮ้ยใครไปกดเอาเลยอีกตัวเฮ้ย
ใครกดอีกตัวมา ตัวเดียวจะตายแล้ว
ไม่รู้
โอ้ใครได้กดวะ เจอเออโอ้ movement ลบ movement ลบอย่างเดียว ลบไปลบไป
โอ้ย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 
เราเก่ง เราเก่งพอเราเก่งพอเรา
โอ้จะจะยิงไม่ได้เลย
ดูนะครับใครเป็นคนกดครับ
ไม่โอเคอ่ะ
ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับผมยิงถูกแม่นนะ
ใครครับ
ไม่โอเคอ่ะ
ยิงธนูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทุกคนมันทำอะไรไม่ได้อยู่ในห้องบอส
ไม่เอาละ ริวจะไม่ยุ่ง
อ๋อ
อยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับทุกคนอยู่ในห้องบอสอยู่
โอ้ โอ้เกือบตาย โอ้ เฮ้ยเลือดมันเลือดเลือดหมดเลือดหมด
เขาเองขอโทษอ้าวไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย
เลือดหมด
นี่ไงพี่มันมีเฮ้ย
น้องหญิงบอกว่าเขาเองค่ะขอโทษค่ะ
อ๋อ
เออตาย
เฮ้ยหญิงไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้เลย
อยู่ได้
<laughs>
โดนลงโทษแน่โดนตัดสิว
ใช
เอา
่
แน่
ใครไปกดเพิ่มอีกอะเฮ้ย
ใครกดอ่ะ
อ้าว
พอแล้ว
อ้าว
ใคร
ใครกด
บอสบอส
กดวะ บอส
พี่
ไอ้บอส
คุง
โบท
คุง
สามตัวแล้วนะ
บอสกอดบอสกอดเห็นเลยอันนี้เห็นเลย
เฮ้ยเลย
หญิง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 ไม่เราเห็น
บอสคุงแม่งชั่วมาก
โอ้ยตกตก
ไม่ใช่เราเห็นหญิงกดนายแล้วเราควรหญิงโดนทำร้ายคนเดียวเราเลยช่วย
อ๋อเหรอเหรอ
เออ
เฮ้ยเข้ามาช่วยพี่ก่อนโหเต็มเลยโอ้
ไอ้พาพายิงกันนอกเรายิงกันนอกเรายิงกันนอกเออยิงกันนอกเรายิงกันนอกเนี้ย
ช่วยเขาหน่อย
ยิงนี้เออยิงนี้ยิงนี้กับเรา
เรื่องมันเลย
ไม่หรอไม่หรอมันดีกูตัวปะล่ะกูตัวล่ะ
ไอ้ตองมันระเบิดแล้ว
กูล่ะ
สุดยอดสุดยอด
ตายตายแล้ว ไม่ต้องเสียงเกมดังมาก
อุ้ยบินทีแม่งน่ากลัวมาก
ขอฟังนิดนึงเหรอ วอลลุ่ม เออมีทำไง
เฮ้ยไม่มีใครอยู่กับเราเลยเนี่ย
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไปใจเย็น
เสียงดังมาก
เราไม่โอเคอ่ะลงแล้ว
อ๋อแล้วครับเมื่อกี้ใคร
ลงอย่าลง
อ๋อ
สคอมาวะเนี่ย
ไม่ต้องลงสู้อย่างเดียว
ลงแล้ว
ช่าลุยเลย
มีตัวนึงจะตายแล้วมีตัวนึงจะตาย
ไม่โอเคอ่ะ
นี่ไงฆ่ามันฆ่ามันโอ้โห
แล้ว
ขอช่วยเขา
ตีทีเดียวแทบตาย
ตายแล้ว
ได้ครับ
ตายแล้ว
เย้
ทีเดียวก็ตาย
ตายแล้ว
ครับตีสามตัวครับ
ดาบผมไม่แรงอะครับ
ผมช่วยปืนไหมพี่ พี่เป้ครับผมช่วยปืนไหม
ตอนนี้อยากกระโดดตบโบทคุงมากเลยเดี๋ยวตามไปฆ่าโบทคุง
โอเค ไปไหนวะหนีอยู่ได้โอ้ขึ้นฟ้าจัง
เอามันขึ้นไม่ได้แล้วพี่เป้มันขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ
แอะ
โอ้ my god
จบแล้ว ค้าตัวเดียวจบแล้ว
เฮ้ย
อะไรอ
ใช่ปะ
โอ้
แล้วคนแก่
ลงหูแบบ
โอ้
เอาได้ขนแกะแล้วเหรอครับ
เหนื่อย
จบแล้วเย่
จบแล้วเหรอ
เยี่ยม
เหนื่อยมาก
จบแบบงงๆ
อ่ะ
ไม่เป็นไรเราก็เล่นสองอันเลยนี่บอสคุงลงมาทางนี้
ทางไหนอะครับ
อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย
อะไรกด
อ๋อ
โอเคผ่านแล้ว
เฮ้ยเย
เรียบร้อยครับ
เอาไฟไฟ
้
ผมหลุดอีกแล้ว
เร็วเกินไปครับเราเล่นกันอีกอันครับไปกันอย่างต่อเนื่องครับไปเลยฮะ
เออ ไอหมาเฮียไอหมาเฮียไอหมาเฮีย
เออ เอิ่ม
อ้าว
เราไปกันต่อครับทางนี้ครับทางนี้ครับเราไปเล่นสีเขียวกันต่อเอ้ยไม่ใช่เราไปเล่นไอ้ที่มันเป็นเขาวงกตกัน
เย
สีม่วงใช่ไหม่ฝับ
เย้สีดำผ่านแล้ว
สีม่วงครับ
อ้าว
อันนี้สีม่วงไปครับไปต่อเลยครับเรามาเล่น
อ้าว
แป๊บนึง
เขาวงกตกันเลย let's go
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึ
เขาโ
โอ
ง
หนี่เขาวงกตเหรอเนี่ย
้
ไม่ใช่
กะเพรา
ครับ
ทางไหนดี
เอ้ย
มีทางนี้ที่ตามผมมาผมชำนาญเรื่องเขาวงกต
ผมผมต้องรอเอาเข้ามาแป๊บนึงผมหลุดออกจากเซิร์ฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากะเพราแป๊บ
บอกแล้ว บอกแล้วคนเราเก่งไม่เหมือนกันพี่
เดี๋ยวเรากะเพราแป๊บ
โธ่เขาวงกตผมขั้นเทพครับอย่าอย่า
ตาม
รอกะเพราแป๊บแล้วเร็วรีบมาหน่อยดิ
พี่โบ๊ทไม่รู้อะไรผมรู้ดี
รีบรีบมาหน่อยดิ
โจ โจ
<laughs>
อะโชรีบรีบมาหน่อยเร็วๆดิ
มันมันเข้าไม่ได้อะ
พี่กะเพรา
โอ้โหอย่างนี้รีบเข้าเลย
มาอีกแล้ว
น้องไม้รอนานแล้วนะ
มาเลยมาเลยเนี่ย มาเลย
มาแล้วตามตู่พี่กะเพราแป๊บ
มาเลย
พี่กะเพรารอน้องไม้ด้วย
แม่งเลยถ้ามีมิกาจูนะกูยอมครับ
อย่างนี้นี่ยืนขึ้นเลย
พี่กาเจ
พี่เป้กูไม่สนใครแล้วดูดิพี่เป้กู
เอาละครับตอนนี้
พี่กะเพรารอหนู
ไม่สน
พี่เป้ครับทางแล้วมันคุ้นๆนะครับผมคิดว่า
ด้วย
ไม่แน่ใจครับทางนี้ครับ
เออ
ใช่เหรอกะเพราทางนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
กูว่ามันไม่ใช่นะมันตัน
<laughs> ไม่ใช่ครับ ผมหาแป๊บ
ไม่ได้
ใช่ไหม ผิดอ่ะ
มันมันมันไม่คุ้นกันมันไม่คุ้นผมว่าต้องอีกทางหนึ่ง
มันไม่คุ้นเลย
ผ่านแล้วฮะ
นี่
สบายสบาย
อ้าวพี่เป้ไปไงวะ
เออ บอกแล้วพี่เป้เขาอย่างพี่เป้วิ่งนำหน้าผมไม่เป้ใช้ไม่ได้เลย
เพิ่งจะ checkpoint ต้องมีอีกครับ
พี่เป้อยู่ไหนเหรอ
เอ้า กำทางตันได้ไงอะ
อ้าว
เอามาแล้ว
โจ
พี่เป้
โบ๊ทคุมตามทางตามทางที่พี่ทิ้งกลิ่นไว้ครับพี่ขี้ไว้ตามทางครับ
โอ้โหไม่ใช่หมา
อ้าวเหรอแม่แย่จัง
ไม่ใช่ตรงนี้แล้วแหละตรงนี้ก็ไปมาแล้วอ่ะ
เป้นี่นี่นี่
ผมว่าใช่
เฮ้ยไฟติดโอ้เท่
อุ้ยอุ้ยโอ้ยเย็ด
เฮ้ยรอด้วยดิครับ
ชิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เท่เท่เท่
โบ๊ทคุม คุณลุงที่วิ่งตามมาดูดูไฟติดไฟติด
เฮ้ยรอด้วยดิครับ
เป้ ไปทางไหนวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอรอไปรอน้องๆก่อนไปรอน้องก่อนโบ๊ทกลับมาก่อน
พี่ขวานทางนี้ถูกแล้วผมมาผ่านแล้วเนี่ยเร็ว
อ่ะไปทางไปยังไงวะ
กระตุกหาย กระตุกที่เชี่ย
ๆเอาแล้วกันเหรอพี่ขวัญกับคุณหญิงนะครับ
เดี๋ยวก่อนรอน้องหญิงนะครับน้องหญิงอยู่ไหนครับ
ไอ้เหี้ยพี่เป้ครับเจอทางตัน
เฮ้ยพี่
กลับมาก่อน
ต้องต้องรอเลยครับต้องรอ
ต้องเข้าตรงไหนอะเป้ไอพีเอ้ยกะเพราเอ้ยเออ
อ่าทางทางเดิมทางเดิมที่มาอะไรครับ
ทางตันนี่ทางตัน
ทางนี้อะ
บอสคงครับบอสคงดูแลน้องหญิงนะครับน้องหญิงอยู่ไหนครับ
อีกแล้ว มิกาจูผมอยู่ไหน
อยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ
พี่จู สู้ๆครับสองคนสู้ๆครับผมรอผมจะไม่ทิ้งพวกคุณเนี่ยพระเอกแป๊บ
โอเคโอเค
เชดหล่อจริงๆเลยนะครับผม
ไม่เป็นไรครับ
เอามิกาจูลงมาเร็วๆมิกาจูอยู่ไหน
มันแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็รอไปนะฮะโอเคผมผมรอทุกคนอยู่ครับเร็ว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 
Stage two นะครับด่านที่สองนะครับผม
ไปยังไงอะ
เฮ้ยผมว่าแบบนี้นะคนสร้างเขามี
ไม่ใช่ เดินอีกหน่อยเดินอีกหน่อยครับ
อ๋อข้างนอก
พิถีพิถันมากเลยจริง
ใช่
เออเออโอเค
เป้น่าจะทำกิจกรรมว่ะสนุกดี
ยอด เนาะสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวไว้เราลองทำเล่นดูกัน
ชิปชิปชิป ชิปอ้อมไปละหญิงทำทาง ไป
คิดดีแล้วเหรอให้เขานำทาง
ไปเลย
เล่นอะไรกันเนี่ย
เออตัว เอ็น พีซี
ถึงแล้ว
เอ็น พีซี
โอเคครับไปลง
เก่งมาก
ทวิง
เป็นไงคะพี่ขวัญรอมากก็อย่างนี้
stage ทู
เอา
สบาย
ไป
เอา ไอ้บอส
stage two แล้ว
จะปิดเปิดทำไมไหม
โอเค
ดูดูนะดูนะพอเวลาเดินปุ๊บไม่มีแสงด้วย
เออเนี่ยเท่
เท่อะ
อุ้ยเท่อะ
ผมผม ผมเดินแบบ movement นะครับจริงๆ
วิวตรงมาเลยเชื่อว่ามันจะถูกทาง
อาจจะ
ไม่ใช่หรอก
ทางตันละ
ตรงไปเลยข้ารู้มันถูกทางตรงไปเลย
ขอไปซ้ายแล้วกัน
จริงๆเราเราเราต้องดำน้ำใครถึงก่อนชนะครับ
ตรงไปเลย
ใครถึงคนสุดท้ายคิโยมิ
ตรงไปเลยเจอทางแล้ว gear up โอ้ยเจอ
นะ
gear up แล้วเอาเฮีย gear up กลับมาที่เดิมที่หาย
คิว เว้ย
โอ้โหแม่งหลอกควายขอบคุณ
<laughs> ทางนี้ไม่ใช่ละ
โยมิกิกิโยมิ
ครับ ขี่ขี่โยมิขี่โยมิตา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 
รู้สึกมันวนว่ะ
เจอแล้ว gear up
gear up กลับมาที่เดิม
อาจจะ โอ้ย
เที่ยวของที่เดิมโอ้ยทางตัน
โอเคทางนี้แล้วกัน ไป
เชี่ยเอ้ยงงทางเอาตอนนี้กูอยู่ไหนแล้วครับตอนนี้นะฮะ
เกียร์อัพ
ทางตัน
ในโปรดครับ
อ้าว
ที่เดิม
stage สองแล้วอ่ะ
ที่เดิมครับ
เอาก็ที่เดิมนี่หว่า
ก็ที่เดิมไงพี่
เพื่ออะไรวะ
มาให้เราย้อนกลับมาไงให้เสียเวลา
อ๋อมันจะได้ไม่เสียเวลา
จะ
คนน้องขวัญเคยได้ยินไหมครับหลอกควายครับ
เดินย้อน พี่
gear up
ขา
ที่เดิมอีกแกโอ้
gear up อีกแล้วกูไม่กดบอกไว้เลยว่าถ้าเจอ
ทางนี้
gear up กูไม่กด
มันไม่ได้เขียนว่า gear up เว้ยมันเขียนว่า
มันบอก give up up ใช่
give up
gear up เออทำไมไม่อ่านดีๆ
เกียร์ อัพ
give up มันแปลว่ายอมแพ้เว้ยจะไปกดทำไมล่ะปะโธ่
เอาเจอทางมาแล้ว
ปะโจ
เย
ใครบอก gear up ก็โดดเตะเลย
้
พี่ขวัญครับ
เจอทางมาแล้วครับเจอทางมาแล้วครับ
จ๊ะ
<laughs> ไม่มีอะไรฮะ
เดินวนไปวนมาอยู่ เนี่ย
เอาพี่พี่เป้เขาให้เขาให้เอา
give up โถ
torch เว้ย torch torch ทำไงวะ ไม่เอา
กะเพรา
เฮ้ย
ครับผม
เราเห็นเธออยู่แวบ
step สาม คนผมได้
ผมผม
step สามแล้ว
เอออะไรอะไรอะไรใครนับอะไร
ๆว่าแล้ว
นี่ โอเควิ่งเขาให้ผมวิ่งเขาให้ผมวิ่งเขาให้ผมวิ่งเดี๋ยว
ไปด้วยไปด้วย
ผมหลงทาง
เราไปเลยพี่
เอ้า
อยู่
ยังไงเนี่ยดูตามมึงเดี๋ยวกะเพรา
เออตาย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 
เฮ้ยเจอทางแล้วครับเจอทางแล้วน้องหญิงมาเร็ว
คนอื่นเขาไปกันซะไวเชียวเรายังไป
น้องหญิงน้องหญิงทางนี้
ใช
ไม่ถึงไหนเล่ยครับ
น้องหญิงน้อง
รอ
นี่เป็นไง
หญิง
ด้วย
โอ้เขากดลาวาพี่
น้องหญิงทางนี้ครับ
อาจจะเอ้า
เนี่ย
น้องหญิง
คุณดิ คุณยิงหลงเหมือนกัน
เอ้า น้องหญิงมาทางนี้ครับเฮ้ยนี่ไงน้องกะเพรามาทางนี้
อยู่ไหนอะคะ
ทางนี้ครับตาม
เป้ครับ
กลับมาค่ะกลับมาค่ะออกมาออกมา
มาเร็วตามมาเร็วทางนี้ทางนี้
เป้
ด้านซ้ายซ้ายเอออ่ะไอ้ขวาดิ
เป้เขากดลาวาเป้เขากดลาวา โอ้ไม่โอ้ไม่ทำไมถ้าคุณทำแบบทรมานขนาดนี้คุณฆ่าผมมา
อะไรอ่ะ อู้ ลงแล้วลงน้ำ
โอ้โอ้
ไม่ใช่ครับคุณน้องขวัญครับทางนี้
มืดมากเลยอ่ะ
เขาเ
ฮะ
อ้าวอ้าวไม่ใช่
ดี๋ยวกะเพราเขากะเพราไม่มืดไม่กะเพรา
ทางนี้ครับ
หลงทางวะ
กะเพราไม่มืดหรอกกะเพราเดี๋ยวกะเพรามาสักพักอ่ะเราจะชินไว้ว่ามันไม่มืด
นี่ทางนี้ทางนี้
ทำไมแหลกจังเลย
มันจะสว่าง มันลาวา
เอ้ย
ดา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 
ไงหญิง มันลาวาเลย
ยืนบังไม่ให้ลงปึ๊บ
แปลว่านี่คือต้องลงน้ำไปเรื่อยหรือยังไงเนี่ยเราอยู่ไหนครับ
ไปบอ
โอ้โดนเตะ
ไม่ไม่อยู่ลาวาพี่เต้พี่อยู่ลาวาเขากดลาวาเว้ย step สาม
เออ
ตอนนี้มันมืดมากมองอะไรไม่เห็นเลยครับ
ใจเย็นครับเรามาถึงที่เป็นป่ากันแล้ว
มืดเห
ไหนอะมันขึ้น
ครับผม
รอเอา
ยังไงอะ
step สามนี่มืด
ในกล่องมีทอชอยู่ขอไปหนึ่งอันแล้วกัน
มันมืดอะพี่เอาปักดิ
ใช่ ไม่มืดนะพี่พี่ไม่ต้องปักพี่ไม่มืดนะอย่างพี่เข้ามาปั๊บพี่จะเห็นแค่แค่
ก็ก็ก็ตอนนี้ปักปักให้มันเห็นทางก่อนมันไม่เห็นอะไรเลยครับอ๋อเจอละ
มันจมน้ำอยู่อะ ตอนนี้คือขึ้นจากน้ำไม่ได้อะ
มัน
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่ใช่ทางนั้นหรือเปล่า
เขาให้เดินตรงไปเลยพี่จากนั้นแล้วเขาจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูงง
ทางนี้
ทางนี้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 
ให้เขา ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ทางนี้
เจอทางตันกูทะลุลาวาแม่งเลย
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
เออเจอทางตันกูทะลุลาวาครับ
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะเดี๋ยวเราวิ่งพร้อมกันนะ
โอเคครับไป
มาเลยครับ สาม
ไม่ใช่พี่รอมันจะเปิดเป็นเขาวงกตครับเป็น
สอง
Action
เขาวงกต เขาวงกตเป็นเขาวงกตลาวา
โอ้โห
อุ้ย
เขาวงกต
โอ้โห
อุ้ย
ลาวา
ไม่โอเคมั้งเนี่ย
ไปก่อนเลยครับ
ไอ้กะเพราพี่นำเป็นกะเพรา
เอ้ยกะเพราเดินดีๆอ้าวทำไมตาย
พี่นำเป็นกะเพราพี่พี่พี่ไปบ่อย พี่รู้ดี
อาจจะลาก่อนทุกคน
โอ้ยเจ้าโอ้โหโอ้โห
โอ้ลาก่อนทุกคน
ไม่ว่าโดนโดนลาวาทีต้องลาก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
สามสองหนึ่ง action โอเคครับเราต้องกด shift เดินนะฮะด้านนี้
เอาละครับผม
มูฟเมนต์ก็จะเผาผมก็เจอ
โอ้
นั่นไงบอกแล้ว
เฮ้ย มันโดนอะไรอ่ะ
โดนพร้อมกันเลย
แต่ว่าเลือด
คืองี้ครับ
เอ้า
รีเจนไวนะ
ใช่เหรอพี่
น้องกะเพราเขาเป็นคนร้อนแรงครับ
อ่า
เฮ้ยหายแล้วไม่ตายหรอกเดินมาดีๆดิ
โอ้นี่ไงไม่ตาย
เอ้ยผมผมเคยอืมกะเพราขึ้นมากับไฟฮะ
เหรอ
เยอะ
งั้นคุณก็ไปอยู่กับไฟเลยครับผมไม่อยู่เลยครับ
อ้าวทางตันเพื่ออะไร
คุณน้องครับ
พี่ผมไม่ให้ปิดพี่เป้นี่ไงไม่ต้องให้ปิดนี่กูเอาเอาไว้เอาไว้เออเอาดิเอาดิมึงปิดเออปิดเลยปิดเลย ปิดพี่ออกมา
เฮ้ยระวังระวังท็อตปักไว้เผื่อคนอื่นที่ไม่ดูโอเค
ไปกันเหรอระมัดระวัง
โอ้เจ้าเฮ้ยติดกระแพงแม่ติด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 โอ้แม่งติด
เกือบตายน้องกู
โอเค โอเค โอเค
ครับตอนนี้ก็
เฮ้ยเฮ้ยมันมีทางไปต่อฮะ
ผมผมปักท็อตให้เลยครับ
พี่เป้รู้ว่า
อ๋อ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 
พี่เป้ทำมาให้เร็วพี่เป้รู้ไหมพี่เป้เดินทะลุลาวาไปเลยครับ
ทำไมครับ โค้ชคุงครับทำไมถึงแนะนำวิธีอะไรอย่างนี้ให้พี่ล่ะครับ
เร็วเหรอ
พี่เป้พี่เป้ไปทางไหนพี่เป้ทางผิด
รอเลือดขึ้นก็แล้วกันค่ะโอเคทางนี้
พี่ทางนี้ เออ
เจอแล้ว
แม่งไม่ตายดีกว่า
พี่เป้ไปทางทางตันนะระวัง
เจอแล้ว
ตายดีกว่า
เจอเหรอ
return return to hub
ไม่ใช่อย่ากด
อะไรเหรอ
อันนั้นมันกดกลับบ้านครับ
อ้าวโอเคไปต่อ โอ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย
อ้าวทำไมประตูมันไม่เปิดให้เราอ่ะ
สามสองหนึ่งครับ
อ๋อเปิดละ โอเค
ต้องรอครับคุณน้องเจนครับคุณน้องเจนเป็นคนใจของขึ้นเฮี้ยเลยครับ จู
ปล่อยปะ
ปล่อยว่าเออปล่อยว่า
มาเลย อ่าไฟบอ
อืมตัวตัว
เออไฟบอไฟบอ
อ๋อตัวตัว
อ่าตัวตัวบ้าล่า
ตายแล้ว
เฮ้ยหลงทาง
ฉันเหมือนคนหลงทางนั้น
ไม
โอ้ย่
เป้คุงซู
ทำไมฉันถึงได้ร้อนแรง
swimming in lava
ก็คือบางที
เท่ มาก
Swimming in lava
พี่ก็อยากจะว่ายน้ำอ่ะเนอะ
สวิมทำไมต้อง swimming วะ
สวิงกิ้ง
สวิงกิ้งสวิง
นั่นไง
เอ้ย
เอาแล้วไงเนี่ยผมเลยคิดกันเฮ้ยผมเจอทางขึ้นแล้ว
ไม่ใช่เลยครับ
เยโด
โอ้
ทางไหนวะกะเพรา
อ้าว ทางขึ้นอ๋อเจอแล้ว ฮึบ อ๋อโอ้โห
อ๋ออะไรเหรอ
โอ้โหทุกคนครับ
โอ้ยทางตันอีกแล้ว
ตอนนี้ทุกคนอยู่ฝั่งไหนวะ
ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ถ้าทุกคนเห็นนะครับผมจะอ่าอยู่ข้างบนข้างบนนะฮะข้างบนพี่เรามองไปข้างบนมันคือกระจกใช่ไหมครับ
อ๋อเออ
ครับ
ครับ
ใช่
ในทางที่พี่เดินตอนนี้ผมอยู่ข้างบนกระจกนั่นแหละฮะ
เอา
ถามนำทางไปหน่อยดิ อ้าวสวัสดีบดคุง
กะเพราเฮ้ยเจอแล้ว เออ
อันนั้นมัน return เอาเอ้ยน่าคุณหญิงตามมาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
อันนั้นมัน return to hub ครับผม
อ๋อ เพื่ออะไรวะ
นี่เธอดูภาพ ผมหาแป๊บ
พี่หวานกดดูดิพี่หวานเชื่อ
คุณหญิง
ไม่เอาไม่
จะขึ้นข้างบน
ตามผมมาเลยครับ
กด
เฮ้ยอย่าโกรธโกรธมันกลับบ้านหมดเลยครับ
ไม่กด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 
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
ไปทางสีไหนอ่ะแล้วก็พอไปทางสีไหนอ่ะมันมีสี
ผมผมวางท็อตไว้ตามทางอะครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ลองดู
เฮ้ยฉลาดมากกะเพรา
มันวางไว้ทางไหนวะ
ฉลาดมาก
อ้าว แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ถ้าตายถ้าตายก็ทางผิดเว้ยไม่ใช่หรอกพี่
มันก็เรามาทางนี้ถูกแล้วใช่แต่ว่าเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ยสีเหลืองสีฟ้าสี
ฮะ เรื่องนี้คืออะไรอุ้ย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 
ไปสีเหลืองพี่
อะไรเนี่ย
อุ้ย
ผมเชื่อ
มึงเดินไปแล้วไม่ใช่บอสเมื่อกี้บอสเมื่อกี้
นี่ไงเนี่ยเจอทอสตรงนี้พี่เจอทอสทอส
อ๋อไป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 
อ่าที่ผมปักแล้วแหละเร็วๆเลยครับ
อ่ามาปรับพี่ทุบ
แป๊บนึงครับประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะ
โอเค ฮัจจ้ะ
อ๋อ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 
ฮัจจ้ะ
คือตอนนี้พี่ยังไม่ถึงไหนเลยครับผม
พี่ตรงไหนวะ
เยี่ยมผมผ่านแล้วครับ
ตรงไหนวะพี่วะพี่ขวัญ
ทางไหนต่อ
ตรงไหนวะมันปักเสร็จแล้วมันก็ไม่มีไม่มีทอสแล้วอ่ะ
เย่
ซ้ายขวาขวาป่ะ
ไม่รู้พี่มันไม่มีทอสให้เห็นให้ดูแล้ว
แล้วด้านซ้ายตันป่ะ
ลองลองลองไปมั่วๆบ้างครับผมผมไม่ได้ปักตลอด
ไม่ไม่ตัน ไม่ตันละมั่วเลย
อ๋อโอเค
งั้นผมปักไว้แล้วกัน
โบ๊ทคุงพี่อยู่ตรงข้ามโบ๊ทคุงอะ
นี่ไงจะทอสทอสแล้วพี่
อ่า
แต่พี่ไม่สามารถไปหาโบ๊ทคุงได้
ขวาเหรอ
เฮ้ยตอน
ไปไม่ใช่พี่ขวัญเลย
เฮ้ยตอนนี้ผมอยู่ในที่ที่แบบว่าพอกดแล้วผ่านเลยครับได้ได้ขนแกะแล้ว
โอ้ย my god
เฮ้ยเจอแล้วกะเพราเราพี่ก่อนกะเพราพี่กำลังขึ้นไป
ตามมาเร็วครับตามมาเร็ว
รอพี่ก่อนเออตาย
เฮ้ เออ
เครื่องบินมีแล้ว
รอพี่ก่อนนี่นี่พี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญพี่เฉย
อ้าวแล้วทำไมพี่มาอยู่บนเนี้ย
พี่ขวัญเป้มองบนเป้มองบนเป้มองข้างบนเป้ครับมองข้างบน
เย่
มองไม่เห็นโบ๊ทอะ
ข้างบนอยู่บนหัวพี่อ่ะ
อ๋อรีบ
อยู่บนหัว
ไม่ไม่พี่มองไม่เห็นจริง
พี่ป้ารีบตายเลยแล้วเดี๋ยวขึ้นมาได้
ไม่ดู ดูมองบนกระจก
เฮ้ยเจอแล้วอะไรอ่ะโอ้โห
พี่เป้พี่เป้
ขึ้นมาข้างบน
เออ
อยู่เฉย
แล้วครับ
พี่เป้อยู่เฉยก่อนพี่เป้อยู่เฉยก่อนมองบนกระจกเห็นผมพี่เนี่ยเห็นไหม
โหเห็นแล้ว
เอาตามมาตรงนี้ตรงนี้ตามมา
ไปดิ
ตามมาทางไหนทางไหน
มาตรงนี้
นี่สีเหลืองสีเหลือง
เย่
มามามา
เราไปดูพี่เป้กันดีกว่า
ไหนยังไง
โอเคครับ
มามา
จังหวะนี้เราก็รออ่าคุณขวัญนะแล้วก็
เพชรโบ๊ทคุงไม่น่ารักกว่ามีการพาไปด้วยเว้ย
คุณหญิงนะฮะพี่เป้พี่โบ๊ทนะครับอ่า
มามามา
เขาอยู่ข้างบนแล้วนะ
อยู่เฉยอยู่เฉยตรงนี้ตรงนี้พี่อ่าตามมา เออ
สู้ๆนะครับ
มันก็ขึ้นมาเกิด้ข้างบนอยู่ดีอะ
<laughs> โอ ย ใช่เร็วๆรีบมาเลยครับผมรออยู่ครับ
โบ๊ทคุงครับ
เฮ้ยเอาไอ้กะเพราพี่กะเพราเก่งกะเพราเก่งมากอ่ะพวกแบบอย่างเงี้ย ก็ขนาดกะเพราไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นเลย้
พี่เป
พี่เป้ครับกะเพราไม่ค่อยเล่นเลยครับไม่เล่นพี่เป้
ไม่ใช่เรามาทำอะไรกันในที่แคบเดี๋ยวครับน้องกะเพรา
อืมช่วยผมด้วยผมจะโดนข่มขืน
กดปุ่มนะกดปุ่ม
โอ้ my god
น้องกะเพราครับมาดูพี่การกดปุ่มของ Steve Family ครับ
อะไรครับ
เออ
อย่างนี้ฮะ
อ๋อทำงี้ ที่หัวกด
อืม
แล้วไง
ใช่ไหมโอ้โห
โอ้ ย
อืม
สุดยอด
ตกลงมาอีกแล้ว
อืม
เอ้ยแล้วทำไมพี่ขวัญกับพี่โบ๊ทไป swim in lava กันเนี่ย
นี่ไงไม่ติดมา
ขยันว่ายน้ำไง
เน้นแม่ดู
ขยันไม่น้ำ
เดี๋ยวอื
คุณ
แผ่น
ให้ให้น้องหญิงเขากดบ้างให้น้อง
หญิงมาแล้ว
ม
หญิงเขากดบ้าง
ไว้น้ำเทลาวาเว้ย
นี่ต้องปักท็อตไปสารลักไว้
อยู่ตรงไหนกันอ่ะอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
การปัดคอ ให้รู้ว่าข้ามาแล้ว
ก็เนี่ยกำลังเดินไปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ จ้ะอ๋อครับ
โบทกุ้ง
ฮึบ
บทกู
มาแล้วเออ
บด
พี่ขวัญกาจุ่มพี่ขวัญ
เย้
โอเคกูมาแล้วเว้ยมันต้องกากมากเลย
กาจุ่มพี่ขวัญ
<laughs> โอเคครับ เราจะกดห้าสี่สามสองอ้าว
โอเคฮะ
หัวกดไปเถอะไปเถอะไปเถอะหัวกด
เจ
เยี่
เค
ยม เยี่ยมเลย
เอ้ ยต่อต้องเคลียร์จบไว้ที่สม็อกเนี่ยโอเคเราก็ part สามนี้
เย่เย่
จะจบเลยไหมจะจบเดี๋ยวจะต่อจะ
แย่
ต่อก็ได้
จบเลยไหม
จบภาคสามก่อน
นะครับ
ต่อดีกว่า
จบภาคสามก่อน
อ๋อ
นะคะ
เออ
สามโอเค
ตอนนี้ยี่สิบสองนาทีแล้วโอเคคลิปสามก็ช่วยกดไลค์ subscribe ช่องผมด้วยนะครับช่องอื่นไม่ต้องกด
ครับผม
เย้เฮล
ช่องอื่นไม่ต้องกดอ้าวกำ <laughs> เดี๋ยวเย่เฮลมันคำพูดผมไม่ใช่เหรอ
ก็
เยิบเยิบ
โอเคก็เดี๋ยวมีช่องช่องของหญิงเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้
บ๊ายบาย
description นะครับช่วงนี้หญิงไม่ค่อยพูดหญิงเป็นใบ้รู้หญิงแอบกินของกินอยู่รู้เนี่ยไม่ไม่พูดเนี่ย
กินขนมแน่นอนไม่มีแบ่งอ่ะ
รู้ได้ไง
รู้ได้ไงด้วย
ใช่แบ่งเลยหญิงหญิงแบ่งมาดีขนมมาคายออกมาจากป่าเดี๋ยวเราไอ้ป้อยของเขา
เลยแบ่งเลย
อ่ะ
เอง
อ่ะอ่ะอ่ะทุย
คายออกมา อ่าถุงเต็มหน้าเลยโอ
ทุย ทุย
หลบ ห้ลบแป๊บ
โอเคครับตอนนี้เราก็ผ่านทั้งหมดห้าด่านแล้วนะฮะ
ได้ก็
สุดยอดไปกันเลยมากนะครับผม
ก็เดี๋ยว part สามไปต่อ part สี่ดีกว่า
ใช่เด็กห้าด่านโอเคแล้วเจอกัน see you again yesterday เยเฮลแล้วเจอกันนะผม
ครับผม เยอะๆก็ได้ครับแทนพี่ขวัญ
จ้า
บ๊ายบายครับ
เยอะเยอะเยอะนะครับผม